เอา เอาวันดีกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน รถผ่านนะเกลียดมากเลยพวกขับรถเร็วอะไม่ชอบแบบ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ วิธีการ เปลี่ยนหมวดสัญญา หมวดสัญญาคนละบล็อกกลายเป็นหมวดเกมแล้วก็หมวดต่างๆมากมายอย่างแรกเราก็กดเข้าไปนี้ เข้าไปที่การตั้งค่าขั้นสูง คือผมปรับเลยครับต่อไปก็กดบันทึกไปเลยครับ แต่มันบันทึกไม่ได้ก็เข้าไปที่นี่ครับถ้ามัน นี่ครับถ้าสมมติว่ามันดูบันทึกไม่ได้ก็เข้าไปที่ YouTube ครับแสดงว่าคุณบันทึกครับ เราเข้าไปที่ YouTube ครับหลังจากเรากดบันทึกมันจะมีบันทึกเราต้องตั้งค่าไปเลยครับหลังจากเรากดบันทึกแล้วใช่ไหมครับเราก็มานี่ครับเข้าที่ YouTube มันจะพาเรามากดออกแล้วเข้ามามาที่ YouTube ครับ ต่อไปแล้วก็ พิมพ์อันนี้ก็ชื่ออ่ะชื่ออะไรก็ได้ อันนี้คือชื่ออะไรก็ได้ครับย้ำอีกครั้งครับมันจะจดจำไปเลยครับ แต่ลุยเซิร์ฟ มันจะจดจำไปเลยนะครับมั้งไม่รู้ครับช่างมัน เซิร์ฟน่าจะจดจำไปเลยครับเชื่อผม ระวังคลิปมันหายด้วยครับมันเป็นบางครั้งครับแต่เขาน่าจะแก้แล้วครับคลิปหายแต่ลุยเซิร์ฟ นี่ไง นี่ครับหลังจากเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ขอตัดคลิปกับเน็ตจะกากสักพักหนึ่งครับ นี่ครับนี่ครับมันก็จะเปลี่ยนให้เราทันทีครับหลังจากเรากดไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เราทันทีครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เราทันทีเลยหมดเกมตอนนั้นบุคคลและบล็อกแล้วถามว่าจะเป็นทุกคลิปไหม อ่า นี่ครับมาดูคลิปนี้ก็ได้ครับ ก็คือเรากดเข้าไปแล้วบางคนบอกว่าเน็ตกากเลยเหรอแล้วถ้าเรากดในนั้นหมายถึงเน็ตกูครับ อันนี้คือบุคคลและบล็อกเราจะทำยังไงอ่ะ เราจะทำยังไงให้มันไปตลอดเราก็ทำแบบนี้ไปอัพวิดีโอแล้วก็ต่อไปก็ไปเปลี่ยนครับมันจะให้เราทันทีเลยก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับส่วนใครที่อยากได้ทั้งหมดก็ ก็ก็กดออก กดไลค์ดิ กดไลค์ คลิปอะไรที่ดูคนมามีคนมาดูเยอะที่สุดนะก็แค่นี้ครับ ไม่ไหวจริงๆครับ อะไรเนี่ยไม่เข้าใจครับ ผมคือผมแคสอยู่ข้างนอกนะไม่ได้ข้างในครับ พอดีไม่รู้เป็นที่อะไรครับ นี่ครับแค่นี้ก็โคตรง่ายครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายด้วยครับสมมติคุณอยากโอ้ยแก้ไขคลิปไปเรื่อยๆไปเลยครับ เนี่ยตะลุยเซิร์ฟเขียน นี่เขาบอกว่า การตั้งค่าขั้นสูง นี่ นี่ครับอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นก็ปิดไปได้เปิดปิดเปิดปิดแบบ ผู้ใช้สามารถให้คะแนนของวิดีโอนี้ได้ก็เอาไปครับ ก็แค่นี้เราก็ไม่ต้องให้ใครมาครับอ่ะเดี๋ยวคนถามว่าพี่ผมรำคาญคนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวบางคนบอกว่า ยกเลิก <laughs> เดี๋ยวมีคนถามว่าพี่อย่างเช่นอ่ะผมจะให้ดูนิดนึงครับความคิดเห็นครับ อย่างเช่นไอคนเนี้ยแบบยังไงมีคนมาพูดว่าอย่างเช่นเขามาด่าคลิปเรามึงแคสกะมึงเก็บกะมึงทำอะไรกะ เราจะโมโหเขามากอ่ะ เออแบบว่าใน YouTube มา ใน YouTube เขาที่ YouTube ขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ YouTube แล้วใช่ไหมครับ เอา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 เนี่ยอย่างเช่นเราโมอย่างเช่นเราอ่ะสมมติครับว่าเราคุยเนี่ยมันน่าโมโหมันพูดอาจารย์ไม่ดีไม่ดีใส่เราเราไม่ชอบอ่ะเออสมมติอ่ะอันนี้มันบอกว่ากดให้แล้วเนี่ยเราเรากดหน้ากูไม่ชอบไม่ชอบมันเนี่ยมันกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเออตามจริงเราอยากไปว่ายังไงอยากลบมันทิ้งก็ง่ายๆครับ เข้าที่แอปนี้ครับกดออก กดออกดิ จากเรากดออกเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เข้าที่นี้ครับ สตูดิโอ นี่ไงผมไม่อยากให้เขาเนี่ยเราโมโหอีเนี่ยมันพูดอะไรกับเราเราก็แค่ อันนี้คืออันนี้คือซ่อนความคิดเห็นนี้ไว้ก็ได้ครับ แค่นี้เราก็ง่ายๆครับจบจบลบไม่เลยครับนี่คือลบ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยครับ เนี่ย เปลี่ยนบุคคลกันเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ